ครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ บ่อนะครับ งานลอกสระเก่านะครับ เป็นภารกิจลอกสระเก่านะครับ โจทย์มีว่าเราจะลอกเพิ่มความลึกลงไปอีกนะครับ อีก2 เมตร แล้วก็เอาดินปั้น คันรอบสระนะครับ ตัวเนี้ยหลักที่ปักไว้เนี่ยคือขอบบ่อล่างนะครับ แต่ว่าไอตัวก้นบ่อเนี่ยมันก็จะ slope มาอีก แต่ว่า เขา ไม่ต้องการ slope เยอะนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันน้อย ความยากมันจะอยู่ตรงที่ว่าพื้นที่มันแคบนะครับ พื้นที่มันแคบตอนนี้เราต้อง เหวี่ยงดินขึ้นไปโปะคันด้านนู้นนะครับ แล้วตอนนี้ พื้นที่ขอบบนเนี่ย รถมันจะวิ่งขึ้นมาแต่งไม่ได้นะครับ คือเราต้องยืนแต่งจากข้างล่างนะครับ เนี่ยผมก็เลย ปัญหามันก็จะอยู่ตรงที่ว่าเราจะเอาดินขึ้นมาโปะด้านหลังนะครับ เนี่ย โปะด้านหลังเนี่ย จะสังเกตว่าแมคโครยืนลงไปมันก็เต็มแล้วครับ พื้นที่ขุด เราก็ต้อง ยืมดินด้านนี้ไปใส่ทางนู้นก่อนนะครับ พอยืมดินด้านนี้ไปใส่ทางนู้น แต่ถ้าเวลาเราจะมาขุดด้านนี้ เราก็จะสังเกตว่าที่เราขุดเนี่ย มันจะยืนไม่ได้แล้ว เราก็ต้อง กบเข้าไปแล้วก็ค่อยเหวี่ยงขึ้นมา ด้านนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันแคบอ่ะก็คือรถไปยืนมันก็เต็มแล้วนะครับ แต่ถ้า รถวิ่งรอบบ่อด้านบนแต่งได้มันก็ไม่มีปัญหานะครับ ความยากมันก็อยู่ตรงที่หัวนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องเหวี่ยงดินขึ้นมาหัวนี้เราต้องมายืนชิดตัวนี้นะครับ ไม่งั้นดิน ด้านหลังมันจะไม่มี ถ้าเรายืนอยู่ตรงนู้นแล้ว ถ้าเรายืนอยู่ห่างๆแล้วเรายืดบูมขึ้นมาใส่เนี่ยมันจะลำบากเพราะว่าบูมมันสั้นนะครับ มันไม่เหมือน200แต่ถ้าเป็นรถ200เนี่ย มันก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ความยากก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ตอนเก็บงานเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ว่า งานออกมาแล้วจะได้ประมาณไหนนะครับ